อันเนี้ย พิเศษนะ Exclusive นะ ปกติไม่เคยให้ใครดูอย่างนี้มาก่อน โอเค นี่ ใบมันก็จะนิดหนึ่ง คือจะเป็นคล้ายๆแบบ signature ส่วนตัว เวลาก่อนที่ผมจะสอนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะมีการแบบ เป็นแบบว่า เรียกสติ หลายท่านก็ เห็นว่าผมเนี่ยนอกจากสอนโยคะแล้วเนี่ย ก็ยังมีเดินทางบ่อย หลายคนก็มีคำถามเข้ามาแอบถามเข้ามา inbox นะ ว่า ไอ้ในกระเป๋าเป้ของผมเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่บ้าง อันเนี้ย พิเศษนะ Exclusive นะ ปกติไม่เคยให้ใครดูอย่างนี้มาก่อน โอเค นี่ ใบมันก็จะนิดหนึ่งดูจากด้านข้างก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างใน ด้านข้างมีอะไรบ้างนะ ร่ม กันฝน ทิชชู่เปียก อันนี้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ช่วงนี้ สเปรย์แอลกอฮอล์ ใส่อะไร โทรศัพท์มือถือ iPhone แล้วก็พวกบัตรรถไฟฟ้าต่างๆ บัตร ประชาชนอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ เปิดมาดูช่องหลักก็จะเป็นช่องใหญ่ก็จะมีของเยอะหน่อย เสื้อพื้นบาง เสื้อพื้นบาง เป็น Eco Superlight นะครับของ Manduka ทำจากยางพารานี่ 100% เหนียวหนึบ ตั้งแต่เปิดใช้เหนียวหนึบเลย อันนี้เป็นแผ่นบางก็คือว่าพอเวลาที่เราเดินทางไปสอนตามสถานที่ต่างๆ ก็จะสะดวกเราก็เอาแผ่นเนี้ย ไปปูทับเสื่อโยคะที่เขามีไว้ให้ที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับเสื่อลักษณะนั้น เสื้อยืดสำรองเอาไปเปลี่ยนใส่ มีผ้าเช็ดเหงื่อด้วยนี่ผ้าเช็ดเหงื่อกันลื่น นอกนั้นมีอะไรอีกไลฟ์สไตล์เรียนก็จะต้องเห็นผมใช้เป็น singing bowl คือจะเป็นคล้ายๆแบบ signature ส่วนตัว เวลาก่อนที่ผมจะสอนอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมีการแบบ เป็นแบบว่า เรียกสติ ถามว่าเป็นสติของใคร สติของนักเรียนหรือของครู เป็นสติของครูนี่แหละฮะ แล้วพอใกล้ๆจะจบคลาสเราก็จะมีการวนขันนี่ คลื่นเสียงของ เนี่ย singing bowl เนี่ยหรือขันภาวนาตัวเนี้ย จะช่วยทำให้แบบ ผ่อนคลายร่างกายจิตใจ แต่บางคนก็รำคาญนะ มีอะไรอีก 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 แว่นกันแดดนี่แว่นกันแดด เสื้อกันฝนก็มีนะ จริงๆเป็นเสื้อที่เอาไว้ใส่ ไปตอนไปวิ่งเทรลไปแข่งอะไรด้วย แต่ผมดูว่าคุณสมบัติมันดีมันเบาบาง แล้วก็กันลมกันฝนได้ดี ก็เลยจะพกติดไว้ในกระเป๋าตลอด กระเป๋าผ้า คือแบบเผื่อแบบว่าเราไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องพกกระเป๋าผ้าเนี่ยไปด้วย ก็จะมีพวกแปรงสีฟันยาสีฟัน นอกเหนือจากนั้นแล้วก็มีอะไรอีกอันนี้เป็นกล่องชุดเล็กก็เป็นพวก กรรไกรตัดเล็บ คลายข้อสงสัยที่บางท่านสอบถามเข้ามานะน่าจะช่วยทำให้สบายใจมากยิ่งขึ้น คราวนี้ก็แบบว่าพอผมสะพายกระเป๋าไปก็ไม่ต้องมาแอบชะเง้อมองกระเป๋าตอนเปิดแล้วเนาะ ว่าผมจะมีอะไรอยู่บ้างอันนี้ก็มาแชร์ให้ดูเลยเนี่ยไลฟ์สไตล์ของครูสอนโยคะที่เดินทางไปไหนมาไหนเป็นประจำก็จะประมาณนี้ ไม่รู้ว่าครูโยคะท่านอื่นเขาแบบว่า บ้าสมบัติพกขนาดนี้เหมือนผมหรือเปล่านะ